ร้องร้อง
มาเจอดำมา
แล้วชิงเรื่องเนี่ยหลังจากท่อนนี้มันจะเป็นช่วงที่ปล่อยให้แฟนคลับร้องอ่ะ
สิ
กูทั้งจะร้องทั้งร้องไห้ไปด้วย
กูจะร้องกับมันแล้วเนี่ย
กูจะร้องแล้วไอ้บ้ามึงทำอะไรกูนี
มึงทำอะไร
่
กูคิดถึงเขา กูกูไม่ได้บอกว่ากูบ้าแต่คือมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไหมล่ะ
เออมันก็ใช
เออใช่
มึงก็ไม่ต้องคิดมากหรอก
เออ
อีหอย แพตตี้
กูไม่เขากลับกูก็ไม่ได้ไปส่งเขาอะ
มึงก็ได้ไปรับเขาเปล่า เออมึงไปรับเขาแล้วมึงก็ไม่ต้องคิดอะไร มึงคิดซะว่าครั้งหน้าก็ม
เอีอยังไงเขาก็สัญญากับมึงแล้วไง
อืมเดี๋ยวยังไงก็ก็ต้องมายังไงเขาต้องมา
เขาก็มาอยู่ดี
ที่ตอนที่บอกว่าจบคอนแล้วบอกว่าเจอกันใหม่ผมจะกลับมาหาอะไรเงี้ยกูกูยิ่งอยากจะร้องไห้
ก็เขาจะกลับมาหามึงอยู่ไง
กว่าจะเวียนมาถึงทีมันปีหน้าเลยนะเว้ย
ก็เขาก็มีผลงานให้ติดตามอยู่ไง
มึงไม่ต้องคิดมากมึงก็ยืนคนเดียวอีหอย
เออ
คิดถึงเขา
เออคิดถึง มึงจะให้กูทำไงล่ะให้กูจ้างเขามาให้มึงเลยไหม
เออ
ถ้ากูถูกหวยนะ
มึงยอมมึงยอมมึงยอมให้กูเป็นหนี้แล้วมึงใช้หนี้ช่วยกูไหม
เออเอาไหมล่ะ เอาเป็นชื่อกูก็ได้ไปกู้เงินมา
เออไปกู้เงินไป
ไม่แบบคือบางคนดูเราก็แบบว่าเออเราบ้าเกินไปเฮ้ยมึงไม่เป็นกูมึงไม่เข้าใจหรอกเว้ย
ด่ากูปะวะ กูพูดว่า
ไม่ อีหอย
กูไม่อยากเปิดทวิตแล้วยิ่งไปเห็นว่า เขาจะกลับแล้วอะไรเงี้ยกูแบบอีเหี้ยแล้วกูตอนนั้นกูทำอะไรกูนั่งเรียนอยู่ไง
อ๋อ เพราะมึงก็ต้องมีสิ่งที่มึงรับผิดชอบไง
เออนั่นแหละกูเข้าใจอยู่แบบ
เขาเขาก็คงเข้าใจแหละทุกคนก็ มึงเข้าใจไหมไม่ใช่ว่างทุกคนถ้าเราว่างอ่ะถ้าถ้าว่างนะกูปล่อยให้มึงอยู่แล้วแหละ แต่มึงมีเรียนมีงานที่ต้องส่ง